สวัสดีครับ แจ้งข่าวเช้าวันพุธที่ 12 มีนาคม 68 ครับ เป็นที่ทราบแน่ชัดกันแล้วว่าตอนนี้เงินหมื่นเฟส 3 จะแจกให้กับกลุ่มอายุ 16-20 ปีก่อน ที่มีการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐสำเร็จนะครับ ซึ่งการจ่ายเงินคาดว่าอาจจะเป็นช่วงเมษาหรือว่าพฤษภา หรืออย่างช้าก็มิถุนายน 68 นี้ก็เตรียมความพร้อมกันไว้สำหรับวัยรุ่นนะครับ 16-20 ปีที่พร้อมในการใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ ก็จะใช้งานเป็นเงินดิจิทัลผ่านแอปทางรัฐ ท่านใดที่เคยได้ลงทะเบียนไว้ผ่านแอปทางรัฐก็โหลดแอปทางรัฐมาให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าสู่ระบบเตรียมความพร้อมกันไว้ ถ้าเข้าสู่ระบบไม่ได้ก็แนะนำให้เข้าสู่ระบบด้วยแอปไทยดีนะครับ จะมีการสะดวกมากที่สุด รวมถึงกลุ่มอื่นๆด้วยที่เคยลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้นะครับ ส่วนกลุ่มอายุ 20 ปีขึ้นไปถึงไม่เกิน 60 ปีกลุ่มนี้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐสำเร็จ รวมถึงตัวผมด้วยที่อายุ 40 แล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ก็รอเหมือนกันว่าจะเริ่มจ่ายได้เมื่อไหร่ ถ้าเราเข้าเกณฑ์นะครับ ถ้าเราเข้าเกณฑ์ก็จะเริ่มจ่ายได้เมื่อไหร่ก็ต้องติดตามกันด้วยท่านผู้ชม แอปทางรัฐมีความสำคัญเตรียมพร้อมกันไว้ด้วยครับ เฟส 3 จะเป็นการจ่ายแบบดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งจะถือว่าเป็นเฟสแรกที่ได้เริ่มจ่ายแบบดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปทางรัฐก็เตรียมความพร้อมกันไว้ด้วยนะครับ ส่วนคนที่ไม่มีมือถือก็เตรียมประกาศอีกครั้งว่าจะให้ลงทะเบียนที่ธนาคารไหน เบื้องต้นก็จะมีธนาคารธกส ธนาคารธอส ธนาคารอาคารสงเคราะห์รวมถึงไปรษณีย์ไทยด้วยนะครับ แต่ว่าต้องรอประกาศก่อน ต้องเน้นย้ำว่าต้องรอประกาศก่อน อย่าเพิ่งไปนะครับ อย่าเพิ่งไปลงทะเบียนตอนนี้ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ว่าแนวทางสำหรับคนที่ไม่มีมือถือจะลงทะเบียนผ่านธนาคารของรัฐ แล้วก็ที่ไปรษณีย์ไทย อันนี้ก็เตรียมพร้อมกันไว้ ก็แนะนำว่าให้รอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไป เพราะตอนนี้ทางหน่วยงานธนาคารของรัฐกับไปรษณีย์ไทยยังไม่มีในส่วนของการรับนโยบายที่จะเริ่มลงทะเบียนได้เมื่อไหร่อย่างไร ก็ต้องรอประกาศกันก่อนนะครับผม ส่วนในเรื่องของคนที่จะได้รับเฟส 3 เป็นกลุ่มแรก 16-20 ปี จะไม่สามารถจ่ายค่าเทอมนะครับ โทรศัพท์ ค่าน้ำ ค่าไฟนะครับ ไม่สามารถจ่ายได้ ทั้งค่าเทอม ค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำ ค่าไฟ จ่ายไม่ได้ครับ เป็นเพราะว่าเป็นค่าบริการท่านผู้ชม ล่าสุดคุณเผ่าภูมิ โรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแถลงผลกล่าวถึงเงื่อนไขการใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 ในกลุ่มเฟส 3 กลุ่มแรก 16-20 ปีว่า ในส่วนของค่าเทอม ค่าโทรศัพท์มือถือ ค่าน้ำ ค่าไฟ หรือค่าบริการต่างๆ ถือว่าเป็นค่าบริการ ซึ่งไม่เข้าร่วมในโครงการนี้ พร้อมยืนยันว่าไม่สามารถใช้ได้ แต่เงินต้องเอาไปแลกสินค้าเพื่ออุปโภคและบริโภค จะไปใช้บริการไม่ได้ ทั้งนี้มีร้านค้าที่ไม่สามารถเข้าร่วมได้ประมาณ 8 กลุ่ม ได้แก่ร้านขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ร้านขายสุรา ร้านขายบุหรี่ สถานีน้ำมัน เป็นต้น แต่ร้านค้าในสถานีน้ำมันบริการ สามารถใช้บริการได้นะครับผม ในส่วนนี้ส่วนจะมีการควบคุมการขายเหล้าบุหรี่อย่างไร ในเมื่อไม่มีสินค้าที่ไม่เข้าเกณฑ์ Negative List ไว้ คุณเผ่าภูมิกล่าวว่าการไม่มี Negative List เป็นเรื่องของการบริหารจัดการที่จะทำให้ประชาชนสามารถใช้จ่ายได้ง่ายขึ้น เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเกิดได้ดี สะดวกในการจับจ่ายและประชาชนจะสามารถรู้ได้ว่าร้านไหนซื้อของได้ ร้านไหนซื้อของไม่ได้ ทั้งนี้เป็นตัวระบบ หากเจาะไปตามรายการสินค้า บริหารจัดการจะยากมาก และจะทำให้เกิดความเดือดร้อนได้นะครับ ในส่วนนี้ท่านผู้ชมครับ การใช้จ่ายในเบื้องต้นก็คือจะใช้จ่ายตามอำเภอที่อยู่ตามบัตรประชาชนเท่านั้นกันอยู่นะครับ ก็ต้องติดตามกันว่าจะสามารถใช้จ่ายข้ามอำเภอได้ไหมหรือว่ายังไง เพราะว่ารายละเอียดตรงนี้ก็คือเรายังไม่รู้ว่าจะประกาศจ่ายได้เมื่อไหร่สำหรับเงินหมื่น คนที่ไม่มีมือถือ คนที่เป็นกลุ่มเฟส 3 ในกลุ่ม20 ปีขึ้นไปไม่เกิน 60 ปีเนี่ย อันนี้ก็ต้องรอประกาศอีกทีว่าจะเริ่มได้เมื่อไหร่อย่างไร แต่ว่าจากข่าวคือมีแน่นอนนะครับ จ่ายแน่ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่จ่าย จ่ายให้กับ 16-20 ปีก่อนนะครับ ก็ข่าวสารประมาณนี้ท่านผู้ชม ถ้าหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรีบมาแจ้งให้ทราบนะครับ ช่วงนี้ก็รอติดตามข่าวกันด้วยท่านผู้ชม ที่ผมติดตามข่าวอยู่ก็คือในเรื่องของการเปิดลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ต้องรอกันอยู่ว่าจะเริ่มได้เมื่อไหร่ เพราะว่าจากข่าวเดิมก็คือจะเริ่มได้ช่วงมีนาคมใช่ไหมครับ ตอนนี้ยังเงียบกันอยู่เลยท่านผู้ชม ยังไม่มีการประกาศข่าวออกมา หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรีบมาแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ แจ้งข่าวสารกันประมาณนี้กันก่อนท่านผู้ชม ถ้าหากมีความคืบหน้าจะรีบมาแจ้งให้ทราบต่อไปครับ สู้ๆกับการทำงานวันนี้กันด้วยท่านผู้ชม แล้วก็ฝากกันในเรื่องของการรักษาศีล 5 กันด้วยนะครับ ต้องทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีในเรื่องของการรักษาศีล 5 ทั้งเรื่องของการไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่เอาของของผู้อื่นมาเป็นของตัวเรานะครับ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่นอกใจนะครับ ผมไม่นอกใจกันกับคู่รักนะครับ ไม่ พูดเท็จนะครับ ไม่พูดเท็จ พูดเพ้อเจ้อ ส่อเสียด พูดยุให้แตกกัน พูดคำหยาบควรละเว้น แล้วก็ข้อที่ 5 ละเว้นในการดื่มสุราหรือของมึนเมา อันนี้ก็จะเป็นเหตุแห่งความเสียทรัพย์ด้วยนะครับ ทั้งนี้ถ้าเป็นเรื่องของอบายมุข 6 เนี่ย ควรจะละให้หมดนะครับ เพราะว่าเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์ก็ต้องละด้วยนะครับ ศีล 5 ประพฤติปฏิบัติผู้เห็นก็ย่อมรู้เองว่าประพฤติแล้วได้อะไรนะครับ ได้ประโยชน์จากการรักษาศีล 5 เราได้ประโยชน์ คนรอบข้าง คนรอบตัวก็ได้ประโยชน์ด้วย รักษาตัวเราด้วยการรักษาศีล 5 เท่ากับรักษาผู้อื่นด้วย ผู้อื่นคนอื่นที่อยู่รอบตัวเราก็ปลอดภัยจากการรักษาศีล 5 ของเราด้วยนะครับ โอเค ลืมติดค้างกันไว้ท่านผู้ชมที่ว่าเรื่องของอบายมุข6นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาคุยกันท่านผู้ชมเรื่องของอบายมุข6ผมติดไว้เมื่อ 2-3 คลิปก่อนแล้วนะท่านผู้ชมไอ้ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวมาติดตามกันในเรื่องของอบายมุข6ทางเสื่อมแห่งทรัพย์6ทางนะท่านผู้ชมโอ้โหค่อนข้างจะเยอะเลยถ้าเราปิดทางเสื่อมได้แล้วก็เราหาเลี้ยงชีพด้วยสุจริตเนี่ยผมว่าเราก็มีโอกาสที่จะมั่งมีนะครับมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือได้นะครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ